ถ้าวัตถุมงคลเนาะได้ไปแล้วอันดับแรกเลยให้อยู่ในศีลธรรมข้อแรกได้วัตถุมงคลไปแล้วให้เป็นเครื่องเตือนสติว่าเฮ้ยอาจารย์อยู่นำได้นี่เขาเฮ็ดสิ่งที่บ่ดีบ่ได้ และสิ่งที่อยากจะให้วัตถุมงคลเกิดฤทธิ์เกิดเดชเอาไปแล้วใส่แล้วได้ผล คิดบวกให้เชื่อมันว่ามันซอยได้เฮาได้จริงสีผึ่งสมมุติได้สีผึ่งไปเอาทาปากแล้วลองคุยสาว มันเกิดความมั่นใจเชื่อว่าสำเร็จมันก็สำเร็จดิถ้าเขาเชื่อมั่นว่าสิ่งนั้นมันมีอยู่จริงมันก็มีเลยถ้าเชื่อว่าสิ่งนั้นมันไม่มีมันก็ไม่มีมันเป็นฤทธิ์ทางใจถ้าฤทธิ์ทางใจเกิดขึ้นมาแล้วความสำเร็จมาแน่นอนถ้าสมมุติเราเชื่อว่าเราจะขึ้นภูกระดึงได้ทั้งที่สุขภาพไม่ดีเชื่ออย่างแน่แน่นเลยว่า ไปได้แน่นอนยังไงก็ต้องถึงหลังแปรให้ได้มันก็ไปได้มันเป็นแรงผลักดันที่ไปฮอดมันก็ไปฮอดอีหลีโอ้กูจะไปฮอดบ่ฮอดซ้ำแห่งนี่กูจะบ่ไหวละมันบ่มีกำลังใจมันก็ไปบ่ฮอด วัตถุมงคลก็เหมือนกันถ้าเราเชื่อมั่นว่ามันมีฤทธิ์มีเดชช่วยเราได้จริงก็ช่วยเราได้จริงมนต์คาถาที่ประจุไว้เสกไว้ดีแล้วเนี่ยช่วยได้แน่นอน ถ้าเราไม่มั่นใจโอ้ยมันแมนบ่มันใส่ซอยได้อีหลีบ่ จ้างมันก็บ่ขลังนะมันบ่ขลัง สุดท้ายแล้วในการดำรงชีวิตของเฮาเนี่ย บ่ว่า จะมีวัตถุมงคลห้อยสักจะมีคาถาอาคมใดๆก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วก็ ความดีเท่านั้น ที่จะซอยเฮาสำเร็จตามที่เฮามุ่งมา่ปรารถนาถ้าอยากให้ผัวฮักเมียหลงให้ปฏิบัติดีกับเขาให้เห็นความสำคัญของเขาให้เวลากับเขาเอาใจเขามาใส่ใจเฮา มองข้ามในสิ่งที่บ่ดีของเขาแล้วมันจะอยู่ได้คนที่มันอยู่นำกันบ่ได้เป็นย้อนว่าเฮาอยากจะเปลี่ยนเขาให้มันตรงใจกับเฮาแต่เชื่อบ่ว่า คนเฮาน่ะบ่มีผู้ใด perfect หรอกแต่เฮาก็ยังบ่สมบูรณ์แบบเลยจะไปหาความสมบูรณ์แบบจากคนอื่น เพื่ออีหยังมองข้ามไปแล้วมันก็จะอยู่นำกันได้ถ้าอยากจะมีเงินมีคำให้มันทำมาหากินให้คิดวางแผนการตลาดให้วางแผนคิดแตกต่างจากคนอื่นถ้าเขาไปขายของซ้ำๆกันกับเขาเขาจะตามเขาบ่ทันต้องใส่หัวสมองต้องรู้จักพลิกแพลงทำมาหากินให้มันฉลาดให้มันมีความขยันหมั่นเพียร เงินทองมันไหลเข้ามาแน่นอน สุดท้ายแล้วมันก็ต้องซอยตัวเองนำส่วนเรื่องของวิชาคาถาอาคมต่างๆหมดเนี่ยมันมาประกอบกันมันเป็นฤทธิ์ทางใจถ้าเขาทำดีแล้วอยู่ดีแล้วปาฏิหาริย์มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่เขาไปให้มันถูกทางติดขัดนิดหน่อยครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิซอยบ่แม่นว่าเอะอะแล้วก็จะให้แต่ครูบาอาจารย์ซอยเจ้าของงอมืองอเท้าอยู่บ่ฮู้จักคิดบ่ฮู้จักวางแผนจ้างมันก็บ่รวยนะ เฮ็ดให้เขาฮักด่าเขาอยู่ทุกมื้อเขาก็บ่ฮักถ้าอยากรวยแห่งขี้คร้านมันก็บ่เข้าท่าสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ตัวเฮานำนะส่วนในเรื่องของความโชคดีเนี่ยมีโชคดีเข้ามา แต่บ่แม่นว่ามันจะโชคดีตลอดไป เพราะนั้นเมื่อเกิดความโชคดีแล้ว ต้องรู้จักเก็บรู้จักเก็บหอมรอมริบมีมื้อนี้ขายของดีมื้อนี้ถือหวยมื้อนี้ปังเข้ามาแล้ว อย่าลืมนะว่าในอนาคตมันต้องมีมื้อที่เราตกต่ำคือกัน เก็บเงินเอาไว้ เตรียมพร้อมเอาไว้กับมื้อนั้น สุดท้ายแล้วก็อยากจะบอกให้กับทุกคนลูกศิษย์ลูกหาหรือกับทุกๆคนฮู้ว่าวิชาหรืออาคมหรือวัตถุมงคลต่างๆเนี่ย มันสามารถซอยเฮาได้แค่ 30% 70% เฮาต้องซอยตัวเฮาเองนำ ประกอบกันมันก็จะได้เจริญรุ่งเรืองไปมูได้แต่อย่างงมงายเด้อ